สวัสดีจ้าทุกคน มากินกัน ผัดซีอิ๊ว มีทั้งเส้นใหญ่ทั้งเส้นหมี่ มีอะไรใส่อันนั้นเนาะวันนี้เนาะ มากับบรรยากาศฝนกำลังจะตกค่ะทุกคน มากินด้วยกันจ้า อร่อยอร่อยจ้า อ้ำ <laughs> ก็อร่อยอยู่นะ ขอเติมพริกสักหน่อย จะเผ็ดไปไหมเนี่ย ใส่พริกสักหน่อย ขอบีบมะนาวสักหน่อย ว่ะ พุ่ง <laughs> พุ่งกระจุด มากินด้วยกันจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูหน่อยนะคะ ฝากดูคลิปหนูหน่อยค่ะ <laughs> หนูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ หนูเห็นมีคนมากดหัวใจให้ หนูดีใจมากเลยนะ พอเติมพริกลงไป หอม หอมกลิ่นพริก ยั่วๆ จ้า ทำงานมาเหนื่อยๆ กินอะไรก็อร่อย ลืม ว่าจะเอาขนมจีนมาโชว์ตรงนี้ด้วย พี่ๆ จะได้เห็นว่าหนูยังขายขนมจีนอยู่นะ ไม่ได้หยิบมา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินขนมจีน แต่ก็คิดอยากแล้วเนาะ พอเรากินบ่อยๆ แล้วก็เลยไม่อยากกิน ตอนนี้เริ่มไม่อยากกินแล้ว อยากกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้า อร่อยอะ มีพริกคั่วเองอย่างเงี้ย หอมๆ อย่างเงี้ย อร่อย เยอะมากเลยนะคะเนี่ย อร่อยมากด้วย มีกะหล่ำอยู่นิดหน่อย มีแครอทนิดหน่อยก็ใส่ลงไป มาจ้ะ มากินด้วยกัน คำโตๆ อร่อยเวอร์ บ้านใครน้ำท่วมบ้างพี่ ในกรุงเทพฯ มีบางพื้นที่น้ำท่วมแล้ว ตางภาคเหนือบ้านไหนน้ำท่วมพ่องเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเน่อ ขอแคล้วคลาดปลอดภัย ฝนตกหนักปี๋เนี้ย หันในข่าวตางภาคเหนือก็มีน้ำท่วม ที่สุโขทัยวันนี้ก็น้ำท่วม พ่อโทรมาเมื่อกี้ ฝนตกแรง โอ้ย ยุงขบ เวลาอากาศชื้นๆ ก็จะมียุงเยอะ ก็จะมีโรคที่เกี่ยวกับยุงอีกนะคะทุกคน ระวังไข้เลือดออก แล้วมีโรคอะไรโรคหนึ่งนะที่ว่ายุงกัดแล้วมันจะทำให้เราปวดกระดูก เจ็บปวดตามข้อ เชื้อมันมากับยุงเหมือนกันจ้ะทุกคน ไม่อยากให้ใครเจ็บป่วยเลย เพราะว่าการเจ็บป่วยมันทรมานทั้งตัวเองแล้วก็คนที่เขารักเรา พ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ ครอบครัว ต้องมาคอยดูแลเรา แล้วก็ต้องมาเสียเวลาการทำงานด้วย ขอให้พี่ๆ ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ถ้าร่างกายแข็งแรงจะทำอะไรก็ทำได้ ลำแต้ๆ เจ้า จุกๆ เลย แน่นๆ เลย หมดแล้วจ้า วันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ช่องคนกินลำกินแซ่บต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ